สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้า
โอ้ทาเซ นั่นทาสีม่วงๆนะ
แกงไก่
สบายดี
สมพักสีอันโอ้ยใส่แดกเราบ่ได้มีแนวกิน พี่น้องของดีเฮากินอยู่เฮือนจากลงมา
มือตาว่าปลาทูเลยนะ
โอ้ยปลาทูกับเลือดแต่ก้าง
เสือจะมาคือ
ลาลาตกได้นะลูก
นั่งเขาก่อนนะ
บางห้ามสิกินกับตัวใดกินกับไข่กินกับตัวใดลูก
ใส่อันนายุพี่อันสมพักนะ
หมูกระทะ
ใส่แป้งนัวอยู่โอ้ยไปเอาแป้งนัวมาใส่
ฮะ กินปลาทูบ่
เสียไปฟ้องเลยเนาะ
หวานไปหิวเขาแล้วเมื่อ
สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยอันนี้นะมันจะสิกินบ่
โอ้ยจะเป็นไอเด้
เอ้ยเอ้ยมันจะล่มกู
อย่าเห็ดนะนะลูกมันสีล่ม
มาเลยแม่ซุก อ่ะบอกเลยบอกกินเตะ
โอ้ย
ย่ามได้บาทนี่
อย่าให้ลูกเยอะมันจะล้มมันจะล้ม
เพนผู้แล้ว
เจ้ากินเลย
คือก็ลูกเสือ
เพลง
คือคือเป็นจังนั่งเออมันจังบ่เปื้อนลูก
เขาเบื่อว่าท่านได้มาหาก็ออกมาแต่บ้านเมื่อกี้นี่
ไปได้สมเสียง
ซื้อเอา
กินบ่ตับไก่
เอาว่าตับไก่นะ
ยังตาแสดง
จากเมืองคืน
ไม่รู้
เอา
ขอก็แม่นั่นแหละ
เอาไปกินกินเป็ด
เฮ้ย
เอานะ
ไอ้เจี๊ยบออกมา
เฮ้ยเอาแพ้
เออมาว่านี่
เอาปลาอ่ะ นั่งลง
ห้ามกินกับ แซ่บบ่ เดี๋ยวกินข้าวไว้ไว้ กินข้าวกับอ้ายนะ
อืม
อย่าเฮ็ดนะนะ
เนี่ยเหมือนมาเขาตาเขาบัน
อันนั้นคือตาแดง
อย่าตี
ตาเด้อลูกแรงเด้อ
เอาให้อย่าตี
มันกินข้าวจะมาแค่นี้
กินเธอสิหาข้าว
มือตัวนั้นเลย
ใครก็บอกใกล้อยู่เนาะ
กินกินเทื่อละสี่หาค
ใกล้โอ้ยบ่กินข้าวใกล้
บ้านน่ะมาป้าแม่หญิงให้
ำกินข้าวกับน้ำเราไปกินไว้ เดี๋ยวจะหน่อยอันเขียวอันเม็ดเขียวปักขาวก็หายแล้วบัด เขียว
มันเลยจะเปลี่ยน
หา
ใครได้อยู่น้ำเมย์ก็พอ
พี่ป้าย
น้องดู
คือว่าป้ามันนอนอยู่ในระบบคืน
อย่
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อมึงกันมึงกัน
ผ้าห่มมันก็บ่ได้ไม้มัน
บ่ค่อยสนใจแล้ว กับผ้าห่มนะ
มาห้ามพี่น้องไม่ดำบ่มาแรงมา ไปเลย พี่น้องจะมาดำบ่
นอนในบักนี่ อยู่คนละขางแล้ว ถ้าชอบแบบไม่ลุกมาว่าว มึงนอนรับมึงลุกมาว่าวแล้วเหรอ
แทนเลย
มันก็ลุกมาทำหาอยู่บ่แพ้มันแหละ
หมูมันสวยร้อน
โอ้ว่า มาเปียผม
ไอ้กินแล้วไปเปียให้เขา
อืมอืม
มันกินอะไรเลย
มันอื่นแบบไปพอดบไดมีเด้อ
เขาน้ำแน่ อืม
หมายมึงลงโถลงท่าน ซื้อกินลูกศิษย์ลูกสองหมดนั่นเหรอวะ
โอ้ยมึงได้เอาเอาเงินพอไปตามชีพเลย
อืม
ไปดีพี่น้อง
กินบ่ลูกแกงไก่
เออข่าวนะ
เดี๋ยวป้าให้ตัวเองหิว
ไป
ข่าวแล้วนั่ง
เพราะมึงกินเขา
ใครใครใครเป็นผมของงานแท้
อืม
อืม
ห้องมันกี่ขาวมั้ง
เขาเฮ้ย
อยู่ตลาดนะ
วันไป
จ้า เอิ้นหมู่กินข้าวแน่
เออไอแม่ไก่กระดูกดำกับแกง
เบิดแล้วนะเบิดละ เบิดละ
มีสองแป้ง เฮ้ย
แม่เอาตักเอาแม่ลูก
เอาบ่ตัก
เอาบ่
มันก็มีแต่ไก่กระดูกดำและไก่เจ้ากี่น่ะ
เออเออ อืม
จุกี่ตี
อืม
กูเรานั่งใช้บาทเดี๋ยวก็หิวเผาท้องชอบชอบ
ป้าอุ้ม ป้าอุ้มไว้ไว้ให้อุ้มแน่
อุ้ยเว้นไปกินข้าวบ่ข้ามมาคืน
แกงแกงป่าผมบ่พากันขึ้นไปเอาไปแม่แพทแพทเอาแกงป่าให้แน่
เฮ้ยไปเอาแกงปลาเขาใหญ่ไง
เขาจะเอากินมื้อแล้วบอก
เรา
อืม
นิดหน่อย
บอกอยู่
หลาเอ้ย
ไม่ได้
ให้อุ้มแน่
ถ้ามึงอยากแกล้งน้ำแม่มึงก็ค้อนนะเอ้ยนอนนะเราแกล้งล่ะ
อีบุญอีบุญใหญ่และตั้งสบายกัน
จังเลย ป้าบ่อยากให้อุ้มอะไร
นะป้าบ้านไง
นี่เด้อ
โอ้ย
บ่ต้องมาสิ
บ่ เอาไม่ใส่
จะนอน
เพื่อนเรา
อยู่เพื่อนไอ้นอน
เพิ่น
บ่แล้วต้มปลาน่ะ
อืม
ต้มปลาอยู่พู
อย่าปากอย่าปาก
โอ้ยให้กูไปพูด
เอาถ้วยไป
แล้วเจ้าบอกสิ
เออ
โย่
อืม
มาบอกนะปลาคอใหญ่กูเด็
โอ้ย โอ้ยตายกู
เอาขึ้นแต่น้อง
ตอนกูไปนั่ง
ใช้
จัง
ฟังผ่าสวด ตอนลุงตาย แนวโพสแนวพอ
ใช้แกงปลานะมึง เมื่อเดี๋ยวมาจ้ำแน่เขาจะ
เฮ้ย
แพงบักแทนเด้อบัดนี้เด้ออย่าแพงเด้อบักไก่ มี
หามึงหนัก
มีผู้แพงเหรอเฮา เนาะแทนอือมันดื้ออันนั้นน่ะ
อืมหัว
นี่บ่มันสิดื้อ
มาห้ามมาห้ามที่นอนน้ำเถาอ่ะหยาบ่มาเลย
นอนห้องแอร์บ่
หยาหยานอนของแอร์แล้ว
คนบังคับแห่งกะขี่ห้องนอนห้องแอร์บ่ นอนห้องแอร์
ที่บอกกินหอดอีทอนกับแพทย์บ่ บอกกินหอดเขาบ่เออนอนนอนน้ำยามาแรง
มาแรกมองงามยาเมื่อเด้ออ้ายป้าไปขี่หมอกสไลเดอร์
จะบอกว่าพ่อกับแม่มึงไปทำงาน
หาเงินซื้อรถใหญ่
อืม
มันจะกินหมดเลยเด้อบ่มาแรงบ่
บ่แพงมันแล้วนั่นน่ะมันดื้อ
มันจะได้เดือกันน้อยๆหนึ่ง
เดินหน่อย
จะได้เดือมาในนางของไผ่
คนดื้อบ่แพงเนาะ
ออกมาออกมาไว้
น่ะน่ามันดื้อ
ออกมาไว้ไว้ออกมาเสืออะไรอยู่ในห้องนะ
พอใครก็สิบ่แพงเพิ่นบัดนี้
ให้อุแน่ตี้อ่ะ จะหนึ่งกะต้องบริให้จับให้บ่า
เออก็เพื่อนเพื่อนตอนกินหนังคำเดียว
เอาขนาดไม่ใช่เอาเอาว่านม
ยังแหละยาอะไรแบบแค่น่ะ
อืม
เจ็บปากกินยังกับแสบ
บักค้ามาเอาว่านมนะฮะไปไปห้านผู้ฮีบไป บ่เอาบ่
ทางเชิญออกกิน
กินก็ยากเนาะ แต่คุ้มมั้ง มีพระเนาะ
มันลบทับหัวเด้อเด้อ
อ้ายก็ลูกหนัง
ตามมาเชียงกับบอก
แล้วนมยังกัน
นมมือเฮียน
นมนักเฮียนเอามาให้เตี้ยเอาเตี้ยเอามา
มันบ่แสบ
เดี๋ยวเขาบ่กินหรอก
มีประโยชน์นะ
นะ
สูง
ออกมาแม่แทบเลยรถเลย
พอทำไอเทนก็เมื่อให้กินมันไม่อร่อย
จืด
เป็ดเนาะ เหลือตีนเดียว
เจ็บตัวไง
กินเป็นดี
กินมาพลังอันเดียว
ให้จะกินตีนหนึ่ง
กินหัวใจมันอันเดียว
ให้จะกินตีนหนึ่ง ด้วยเมื่อวานยังบ่ทองตีน
แมวเหรอ
ก็เมื่อวานมันยังเบิดสองตีน
มะม่วงมะม่วงมันโดกมันโดกบ่หยาด
พี่แล้วมันดกทำไมมันมันข้ามากินดอกมันบ้าง
ไม่ได้หมดรสชาติหรอกกินเขากะ ซื่ออยู่
ตัวใดมันมานนะตัวนี้
ลูกของมัน
อืม
ตัวนี้
อืม
ลูกมันลูกมันไปใช้สัก
ทางหลัง ก็ไปยินเสียงห้องมันตายหรือเปล่า
โอ้ยมันขึ้นไปให้น้องอยู่
มันบ่ห้องบ่นั่ง มันกบบักไก่บักไก่เขาไปเล่น
มันคือใจหัวเกียผม
จะถ่ายแม่อยู่นี่นะ
เฮ้ยกูเยอะ
โอ้ย
บาย
มึงเฮ็ดก็ท้า
บายกูจังได้พอดกันร้อยเอ้ย
ใช้สูตรทอดนะ
คุณน้ำผ่อน
มาอาบน้ำซะก่อนไป
มาเฮียนบ่
นักเรียน
อาบน้ำมันไม่แห้งเลยวะ
โอ้ยมันเสียค่าสินตีนเลย
ตื่นมาแล้วก็อาบน้
อีลอยคือหมูมีเหือมีแห้ง
โอ้บัดมันหลุดหมดเลยเด้อบ่มีลงแล้วเหรอ
อันนี้อะไร
โอ้ย เออว่ามันหมุนเหือมันยัง
เด่นก็อีแตนจะเป็นลมเลยค่ะ มืองานบ่าวอาทิตย์น่ะ มือสุดท้ายเดินไปเด่นก็อีแตน อีแตนไปทำกันคือกันอ้อยต้อย
อียังได้ยังอีกเลยเฮ้ย
ฟ้า
ไปเอาให้
เหรอ
ไปเอาถ้วย
อ่ากูบอกให้เอาถ้วยขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นโจ้ให้ขึ้นไปเฮียงนะเขาบอกเอาถ้วย
แม่มันสิเหี่ยแม่
โลแท้ต้มเมื่อวาน
ต้องมาว่ากูไปตั้งมาว่าค่ะ
เขาคือจับให้ลายเถอะ
ว่าเขาตั้งให้เบิร์ดแล้ว
ลงไปซักของมัน อุ้ยคือสั่งไอ้เบิดเป็นนั่นบัดนี้จะลงมาหากิน